อ่ะโอเคครับ วันนี้ผมก็เพิ่งว่างมาผมก็เพิ่งตื่นนอนว่าง่ายๆเลยอ่ะโอเค วันนี้ครับผมมีเว็บเว็บหนึ่งครับมาอวยหน่อยอ่า คือทำไมต้องอวยอ่าปกติผมไม่ค่อยอวยอวยเว็บนะ แต่นิดนึงก็ที่จริงมันก็มีหลายเว็บแต่ผมเอาไว้โอกาสหน้าจะมาพูดแล้วกันนะครับว่าเว็บไหนบ้างครับแต่เพิ่นว่าวันนี้ เมื่อเช้าผมได้สมัครไปเว็บเว็บหนึ่งครับผม แล้วทิ้งด้วยความเบลอหรืออะไรอาจจะง่วงนอนบ้างแหละผมก็ อาจจะกรอกข้อมูลอะไรผิดบางเนี้ย แล้วผมก็เล่นไปครับผมเนี้ยเล่นไป คือไอ้ที่เล่นเนี่ยคือผมเล่นจากยอดเครดิตแชร์ลิงนะ ผมไม่รู้ว่ามันผิดหรือไม่ผิดไงตอนแรกอะทีนี้ผมก็เลย เล่นจนผมจะคิดถอน ทีเนี้ย ครับพอผมจะถอนปุ๊บเมื่อเช้านะครับ ผมก็ไปเจอว่าบัญชีมันไม่ถูกต้อง อ่ะ อ่ะเนี่ยได้มาอีกสี่สิบแล้วเว้ยโอเคมันมันไม่ถูกต้องผมก็เลยแจ้งไปหาแอดมินเขาทางไลน์ครับทีเนี้ย เขาก็เลยผมว่าแอดมินครับ เผอิญว่าผมทำสร้างไอ้ไอดีผิดมีบัญชีผิดอะไรเงี้ยแจ้งเขาไปเขาก็เลยผมก็เลยพิมพ์บัญชีอะไรบอกไปเขาเลยบอกให้บอกมาผมว่าผมแจ้งถอนไม่ได้ อ่า คือ บัญชีผมที่ผมทำไปเมื่อเช้าอ่ะมันเป็นบัญชีของธนาคารกรุงไทยทั้งที่ผมไม่ได้ใช้ธนาคารกรุงไทยนะอ่าแล้วทีนี้ผมก็เลยแจ้งไปเขา แก้ให้ผมได้ครับ แต่ทีนี้บัญชีของผมจริงๆคือเป็นของธกสเนาะ เขาก็แก้ให้ผมได้ผมก็ถอนเงินได้ อ่าครับ นี่นะครับบางเว็บที่ผมว่าถ้าเว็บเขา เขา take care ลูกค้าดีอ่ะ อ่า มัน work อ่ะคือยังไงอ่ะคือที่ยิงเมื่อวันก่อนผมก็เจอไปเว็บหนึ่งนะเจอของโจ๊กเกอร์ อันนั้นยิ่งเลยอันนั้นยิ่งหนักผมเติมเงินไป แล้วก็ทีนี้มันเขามาเปลี่ยนระบบเปลี่ยนทั้ง ไอ ดี เกมด้วยไอของโจ๊กเกอร์นะของน่าจะเป็นแปดแปดแปดอ่าถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมว่าจะทำคลิปลงอยู่ของค่ายนั้นเหมือนกันแต่ว่ารู้สึกว่าโจ๊กเกอร์แปดแปดตัวนั้นมันจะไม่มีแชร์ลิงก์นะ ที่ผมเล่นสมัครตัวนั้นเพราะว่าผมเอาไว้เล่นแบบเติมเติมมาไว้ปั่นพวกเนี้ยปั่นแบบไม่ต้องใช้ไอ้นี่ครับ ไม่ต้องรับโบนัสอ่าของโจ๊กเกอร์ตัวนั้นอ่ะผมไปเล่นแบบ ไม่รับโบนัสไงคือกะ เล่นเอาเยอะๆอย่างเงี้ยอ่า แต่อันนี้มาพูดถึงเว็บนี้ก่อนครับ BBQXO ครับผมเนี่ย ผมขออวยหน่อยแหละวันนี้อ่าคือว่าปกติครับถ้าเกิด ผมส่วนมากเห็นเจอหลายเว็บแล้วที่ ส่วนมากพอเราสมัครเสร็จจะมีคำเตือนว่าถ้าอะไรมันผิดของเราเนี่ยเขาจะไม่รับประกันไม่แก้ไขอ่ะแต่อันนี้คือผมเล่นไป อ่ะผมเล่นไปได้แล้วผมจะถอนเงินที่แชร์ลิงก์เนี่ยแชร์ลิงก์ point เนี่ย ผมก็แจ้งไปว่ามันบัญชีผิดเขาก็แก้ให้ผมก็ถอนได้อ่ะทั้งที่ผมยังไม่ได้ฝากเนี่ยผมเพิ่งสมัครเมื่อเช้าเอง อ่ะ นี่นะครับเว็บที่เขา work จริงๆอ่าอ่าครับโปรมันก็รู้สึก เนี่ยผมว่าจะฝากโปรเนี้ยจริงๆอะตอนแรกอะแต่ผมบัญชีผมมันไม่ตรงไงอ่ะผมก็เลยเห็นนี่มันมีแชร์ลิงก์มาพอดีผมก็เลยเล่นแชร์ลิงก์ก่อน แล้วพอจะถอนผมอ่ะเฮ้ยบัญชีไม่ถูกเว้ยก็เลยลองแจ้งไปทางไลน์เขาดูนะครับของ เอ็ก โอ ครับ BBQXO ผมเพิ่งสมัครเมื่อเช้านี่เองผมว่าเออ work ว่ะ นี่นะครับถ้าเกิดเว็บไหนที่เขา ทำมา work ครับ ครับโปรก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วสมาชิกใหม่ไหมอ่าผมก็เลยคิดอยู่ว่าผมจะสมัครให้ผมฝากฝากแรกเลยผมจะสมาชิกใหม่ผมจะฝากตัวนี้หรือเปล่ากำลังคิดอยู่นี่เนี่ย เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเว็บไหนที่เขาชัวร์ๆครับเขาคือยังไงล่ะ ระบบเขาดีอ่ะทุนเขาใหญ่เขาไม่ต้องกลัวไม่ต้องมาทำโปรแบบว่าเอ้ยคอยดักลูกค้าเล่นเวลาลูกค้าเล่นเนี่ยอ่ะเห็นไหมครับเนี่ยโปรพวกเนี้ย ทำสอง turn เนี่ยครับ อันนี้คือ ยอดฝากครับ ทุกยอดฝากพวกนี้อ่ะ อันนี้ไม่เราไม่ได้มองตัวนี้เรามามองตัวเนี่ยโปรฝากแรกอ่ะส่วนมากผมจะเล่นส่วนมากก็ถ้าเป็นฝากแรกของผมผมก็จะเล่นอย่างนี้อยู่แล้วคือฝากแรกก็คือฝากร้อยได้ร้อยยี่สิบ คือพวกเนี้ยมันมันมัน turn น้อยไงมัน turn แค่สองเท่าอ่ะก็คือ turn แค่สองร้อยกว่าบาทเองใช่ไหมถ้าเกิดเราเล่น แล้วก็มันถอนไม่อั้นด้วยเว็บพวกอย่างนี้นะครับคือหนึ่งมันถอนไม่อั้นมันมันไม่มีระบุคือถอนไม่อั้นอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงเว็บพวกนี้ อ่าแต่ของรู้สึกของโจ๊กเกอร์ไอของโจ๊กเกอร์ที่ผมก็สมัครไปแล้วนะนะครับหน้าเว็บใหญ่เขาจะเป็นอย่างนี้อ่ะขออวยหน่อยแล้วกันนะครับ อ่าเขามีอยู่สองค่ายครับผมบริการอยู่สองค่าย อันนี้ผมก็เพิ่งสมัครเมื่อเช้าอ่าผมก็ ลุกมาตอนบ่ายผมก็เลยว่าจะเล่นเนี่ยนี้ปุ๊บผมก็ไปเห็นมีแชร์ลิงก์ก่อนไงผมก็เลยอ่ะเฮ้ยเล่นแชร์ลิงก์ก่อนดีกว่าเว้ยเดี๋ยวค่อยเติม เล่นไปเล่นมาได้เงินครับ แจ้งถอน อ่า อ่านี่ครับผมเนี่ย เพิ่งขอบคุณแอดมินนี่เขาเองครับเนี่ยอ่าเนี่ยเห็นไหมครับ อ่า นี่ครับ อ่าเห็นไหมแอดมินเขาทักมาเลยครับ เนี่ยขอบคุณครับเห็นไหม อ่า คือ ถ้าเกิดเป็นบางค่ายนะผมว่าเนี่ยเขาต้อง ไม่รับผิดชอบเลยคือว่าเออ มันจะบอกหาว่าเราไม่ตรวจสอบดีอะไรเลยอย่างเงี้ยอ่ะแต่นี่ work ครับผมที่จริงก็มีอีกสองค่ายนะที่เป็นค่ายที่แบบว่าอนุโลม อ่าสำหรับ พวกที่ชอบสร้างสอง ไอ ดี แบบผมเนี่ย พวกมึนนะอ่ะมีอีกสองค่ายครับผมผมเจอมาแล้วเนี่ยได้เครดิตแชร์ลิงก์มาก็พอจะถอนเขาบอกว่ามี ไอ ดี ซ้ำซ้อนแต่เขาอนุโลมให้ถอนได้ด้วยอ่ะบางค่ายครับผมไม่ส่วนมากพวกค่ายที่เป็นค่ายใหญ่นี่ที่เราสมัคร auto ผ่านหน้าเว็บเนี่ยส่วนมากจะไม่ค่อยมีปัญหาครับ ไม่ ไม่เหมือนค่ายที่สมัครกับไลน์เพราะว่าไลน์เขาเป็นเอเย่น ผมพูดดักงี้เลยว่าเป็นเอเย่นแต่คือมัน เขาไม่ค่อยสนเขาไม่ค่อยสนใจลูกค้าว่าเฮ้ยมึงข้อมูลจะผิดหรือเปล่าอ่ามึงจะทำกฎผิดกูไหมคือมึงผิดกฎกูกูหักกูยึดเครดิตมึงอะไรเงี้ยอ่าแต่สำหรับเว็บพวกนี้คือเขาเนี่ยสมัครผ่าน auto หรือผ่านผ่านลิงก์ที่เราแชร์แชร์ต่อๆกันพวกเนี้ย เนี่ยคือว่าผมส่วนมากผมสมัครผมจะสมัครผ่านอย่างนี้เลย ผมอ่ารับประกันเลย ไอ ดี ผมทุก ไอ ดี ที่ผมอยู่ในหน้าเบราว์เซอร์ผมเนี่ย ไม่มีสัก ไอ ดี ที่สมัครผ่านเอเย่นครับผ่านไลน์ไม่มีเลยผมไม่เคยสมัคร ถึงแม้จะเคยผมก็ไม่ไม่ไม่จดจำอ่ะคือง่ายๆคือ เพราะว่าผมผมเคยโดนมาจาก ไอ ดี จากสมัครผ่านไลน์ผมโดนมาสอง สอง ไอ ดี แล้วอ่ะ ครับสอง ไอ ดี เต็มๆเลยครับโปรฝากแบบยั่วๆน้ำลายหน่อยเนี้ยฝากร้อยได้สองร้อยอะไรพวกนี้ร้อยได้ร้อยแต่ก่อนนะก็มีอ่ะผมก็โอเคฝากฝากฝากไปอ่ะ แต่วันนี้ก็คือ อ่ะอีกเว็บนึงอะที่ผมคือว่าผมก็ยังไม่เคย เล่นประจำไงเพิ่งมา ที่จริงก็เคยเล่นของจ็อกเกอร์แหละแต่จ็อกเกอร์เนี่ยไอ้จ็อกเกอร์ บี คิว จ็อกเกอร์ผมก็เคยสมัครมาแล้วเห็นเพราะว่าผมมี ไอ ดี อยู่ล็อกอยู่ข้างบนอ่ะแต่ผมก็ไม่ค่อยได้ อันนี้ผมก็เลยเฮ้ยมีของ เอ็กซ์ โอ อีกทีนึงผมก็เลยสมัครดูแล้วก็ แชร์ลิงก์ทิ้งไปในนี่นะครับในคลิปผมนี่แหละแล้วทีนี้ผมก็ว่าจะเติมแล้วเมื่อเช้าแต่ผมเพลียมากผมทำงานดึกก็เลยผมก็เลยนอนก่อนเนี่ย ผมก็แชร์ลิงก์ให้ลุกขึ้นมาก็ว่าจะเติมนั่นแหละตอนแรกอ่ะ ไปเห็นเฮ้ยมีเครดิตอ่ะผมก็เลยล่ะเฮ้ยลองเล่นดูก่อนเว้ย เล่นไปเล่นมาครับเครดิตเมื่อเช้าผมได้ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ บาทนี่แหละก็เล่นได้ก็มันมันให้ทำ turn หนึ่งเนาะพวกเครดิตฟรีพวกเนี้ยอ่าพวกไอ้เครดิตแชร์ลิงก์อ่ะ ผมเล่นได้ประมาณสามร้อยกว่าบาท พอจะแจ้งถอนไปดูเอาเฮ้ยบัญชีกูเป็นบัญชีทองเฮ้ยบัญชีทำไมเป็นบัญชีไอ้กรุงไทยวะ ก็เลยเฮ้ยลองหาไลน์เข้ามาผมก็เลยตามไปดูหน้าเว็บเออเขาก็มีไลน์ให้จริงๆครับ เนี่ยคือมันง่ายบางทีเขาอาจจะมีลิงก์ของ add ไลน์จริงอยู่แต่ว่าสำหรับบางคนเนี่ยคือแบบผมเนี่ยใช้ในคอมส่วนมากเนี่ยผมจะมีปัญหาเรื่องกับการไอสแกน คิว อาร์ code มากเพราะว่าผมไม่ค่อยผมไม่ค่อยชอบ ไปยุ่งกับโทรศัพท์เท่าไหร่อะคือไม่ชอบจับและสอง และเนี่ยมันมักคือเขาก็ผมเลื่อนหาก็เห็นเลยเนี่ย add ไลน์เอ แอด บี บี คิว เอ็กซ์ เอ็กซ์ อี เลย เอ็กซ์ โอ เลยอ่ะเห็นไหมผมก็เออผมก็เลย add ไปดูในไลน์ที่ผมติดไว้ในคอม ก็พิมพ์บอกเขาไปตอนแรกผมก็เลยคิดเลยว่ามันจะให้หรือเปล่าวะอ่ะ ว่าว่าปกติเพราะว่าผมเคยเจอแต่ก่อนนะถ้า ข้อมูลเราผิดเนี่ย ไม่ได้เลยครับบางทีเขาอาจจะปิดดีเราด้วยไปปิดไปเลยครับเคยเจอหลายเว็บแล้ว แต่ผมก็อันนี้นี่ก็ก็สิ่งดวงอะไรเราผมก็จะไม่เคยเติมไงอ่ะ แต่นี้ก็ตอนแรกผมก็กะว่าลุกไปแล้วจะเติมเล่นอยู่แหละเพราะว่ามัน มันมันมีโปรยั่วน้ำลายหน่อยไงคือโปรตัวนี้แหละโปรที่ว่าสิบเก้าบาทเนี่ยอ่าโปร สมาชิกใหม่อ่ะเผื่อฟุกไง เนี่ยครับแต่คนว่าเฮ้ยพี่พี่บอกว่าโปรเผื่อฟุกยังไงอ่ะฟุกอย่างเงี้ยครับเนี่ยคือเติมแค่สิบเก้าบาทเผื่อบางทีมึง เล่นไปเนี่ยมาเฮ้ยแจ็คพอตเข้าอะไรวะเนี่ย อย่างน้อยก็ได้ถอนสามร้อยสบายๆใช่ไหมครับปกติถ้าคนเล่นปกติก็คือเล่นไปเรื่อยๆก็ มันก็ได้อะคือ ยอดเงินเครดิตตั้งร้อยหนึ่งอะอย่างน้อยๆคือเราค่อยๆเล่นไปครับอย่าเล่นแบบหัวเสียเล่นแบบใจเย็นๆเนี่ยโดยเฉพาะไอ้โลมาที่ผมเล่นเนี่ย รู้ไหมผมเล่นแต่ละ เว็บเนี่ยผมใช้เวลานานมากนะถ้ารู้ว่ามันเริ่มไม่ค่อยเข้าก็ นั่งพักนั่งทำอะไรสักอย่างไปก็เข้ามาเล่นต่อครับไม่ใช่ว่า พยายามดันมันเข้าเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันไม่ได้ครับโอเคนะครับอ่านี่ก็ผมขอมาอวยแล้วกันวันนี้เว็บนี้เว็บหนึ่งครับแหมขอผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างอยู่ครับสำหรับใครที่สมัครอยากสมัครแต่ผมก็เมื่อเช้าผมก็ทิ้งไป ที่ผมทำคลิปไว้แล้วล่ะที่ไอ้พวก ที่เป็นเว็บรวมๆอ่ะที่ผมรวมๆไปคือ ทำรวมๆเว็บไอ้อัปเดตของเมื่อเช้าอ่ะของ วี ทู อ่ะอ่าของวันที่ยี่สิบหก วี ทู เนี่ยอ่าผมก็เอาตัวนี้แหละลงไปด้วยเมื่อเช้าอ่ะแต่ทีนี้ ถือว่าเออเป็นอะไรที่น่าประทับใจครับอีกเว็บหนึ่งผมก็เลยมาอวยหน่อยขออวยแล้วกันนะครับสำหรับ BBQXO นะครับโอเค อ่าเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวผมขอ ทำภารกิจอย่างอื่นก่อนนะครับ